ก็เดี๋ยวดูเนื้อตัวนิดนึงเขาครับ ให้ทางบ้านดูหน่อย
ยกนึงนะ
อะไรจะเล็กอ่ะเอาไหน
เอาสีโชคก่อนหน่อยเดี๋ยวไปลดน้ำหนักเราลดแบบไม่ลด
ไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเอานี่ก่อนอ่านน้ำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมศิริโชค สพอมรครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนนึงครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สพอมรครับ
ก็อยู่ที่สงขลา
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ก็มีพวกน้องๆในค่ายครับพวกชิงฉลาม
พวกนี้ ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20 ปียังเข้า21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
มาประมาณ50 57ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวย แข้งก็ได้เขาครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเสือคิม
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับ ก็มีศอกขวา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ต่อยตามสไตล์ก่อนเนาะค่อยแก้ไขล่าสุดเราต่อยไป
ล่าสุดต่อยไว้ที่เนี่ยครับ
ที่ราชดำเนินนี้วันนั้นต่อยกับ
ยอมโหด
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
120ครับ
แล้ววันนี้ต่อย 119เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
119 เกินปอนด์ครับ
ก็คือเดี๋ยวมาวิ่งเอาตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
80%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
3 โลได้ครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
70 ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์ช่วยเอาอย่างไรครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณ
มาอาทิตย์กว่าๆซอสิรินทาง
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่จังหวัด
หนองคายครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
มีพวก
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56 57โล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
เราวันนี้เรามาเจอศิริโชค
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูมา
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องแลกเข่า
แลกเข่าแล้วมีอาวุธอะไรมาเสริมไหม
มีหมัดมีศอก
แล้ว เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เมื่อกี้ชั่ง 119.8
วันนี้เราต่อย
120
120ก็คือมาขาดนิดนึง
ครับ
และล่าสุดนี้เราต่อยไปที่
ต่อย ที่ ไอคอนสยามครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับต่อยฝรั่ง
ครับ อ๋อแต่เจอฝรั่งแพ้มาอันนั้น5 ยกหรือ3 ยก
3ยกครับ
3 ยกแพ้มาเวทเท่าไหร่
55 กิโล
อ๋ออันนี้มันเป็นปอนด์เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้มาแจ้งเกิดเราที่นี่
ครับ ครับ
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลนะ
คุมมา3 โล
3 โลเกือบ4 โลได้เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ครับ ประมาณ50-60ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์เสือคิมกอลงธนเกียรตินะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ใครบอกเราชกร้อยใครบอกเราชก120อ่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาเกม เดี๋ยวค่อยเอาเกมแขวนไว้
119นะ ไปดูดิ
เอาเกม
เขาบอกผมมา 120ครับ
วางไว้ที่โต๊ะ